สวัสดีค่ะเพจ How to Excel by Natcha นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลองสร้างผังโครงสร้างองค์กรกันดูนะคะ โดยรูปแบบก็จะเป็นไปตามตัวอย่าง วิธีสร้างผังโครงสร้างองค์กรนะคะ ให้เราไปที่ Ribbon ที่ชื่อว่า Insert ค่ะ จากนั้นไปที่ Smart Art ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ใน Smart Art นะคะ ก็จะมีกราฟิกให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยจะมีเป็น list ข้อมูล เป็น process ก็คือกระบวนการตั้งแต่ input process output นะคะ เป็นรูปแบบของ cycle ก็คือเป็นวงจรนี้ก็ทำได้ เป็น hierarchy นะคะ ก็คือเป็นตัวที่เราจะมาทำกัน ก็คือผังโครงสร้างองค์กรนะคะ รูปแบบนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายแบบด้วยกัน พอเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีตัวอย่างขึ้นมาให้เราข้างๆนี้นะคะว่าเราชอบแบบไหน ตัวอย่างที่ทำให้ดูนะคะ จะเป็นรูปแบบที่เราใส่รูปเข้าไปด้วย ก็จะเป็นรูปแบบนี้ กดโอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นกล่องขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเราก็แค่พิมพ์ข้อมูลแล้วก็ใส่รูปภาพเข้าไป แต่นอกจากการพิมพ์ข้อมูลเข้าไปตรงๆที่กล่องนี้นะคะ เราก็จะพิมพ์ได้อีกวิธีหนึ่งที่กดไปที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีกล่องขึ้นมา ให้เราพิมพ์ข้อมูลในนี้ก็ได้ มันก็จะแบ่งเป็นชั้นๆให้เราเหมือนกัน สมมติเราพิมพ์ในนี้ดูนะคะ เลเวลที่สูงสุดสมมติเป็น CEO เราก็พิมพ์ CEO รูปถ่ายนะคะ เราจะใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือใส่ที่กล่องนี้ก็ได้ สมมติเราใส่กล่องนี้ คลิกเข้าไป ก็จะขึ้นว่า insert picture เราเลือกว่าจาก from file ในเครื่องนะคะ กดไป ก็เลือกรูปไปเลยเลือก insert เข้ามา ได้แล้ว CEO ตัวที่2เราจะมาใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือจะมาใส่ในนี้ก็ได้ สมมติเราจะมาใส่ในกล่องดูบ้าง ตรงนี้เราก็ปิดไปนะคะ ก็มาใส่เลย ตัวที่2เป็น CFO รูปเราก็มาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ คลิกไปที่รูป แล้วก็เลือกเลยค่ะว่าเราจะเอารูปมาจากที่ไหน ตามตัวอย่างเราจะเอามาจากไฟล์ค่ะ กด insert ไป เสร็จแล้วคนถัดมาเราก็ใส่ไปคราวนี้กล่องมันหมดแล้ว มันไม่มีให้เราเพิ่ม ถ้าเราอยากจะเพิ่มนะคะ ให้เราคลิกไปที่ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เลือกช่วงที่เราต้องการจะเพิ่มข้อมูลนะคะ กด enter ค่ะ กล่องนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้ว สมมติเป็น HR แล้วกัน แล้วก็ใส่รูปต่อ ต่อมานะคะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มกล่องที่อยู่ภายใต้แต่ละแผนกนี่ค่ะลงมาอีก เราก็ไปที่ ในข้อมูลตรงนี้ก็ได้ค่ะ เราก็สามารถมาที่ข้อมูลที่เราต้องการเพิ่มนะคะ สมมุติเราต้องการเพิ่มข้อมูลที่อยู่ภายใต้ accounting ค่ะเราก็มาที่กล่องที่เป็น accounting นะคะ กด enter มันจะขึ้น level ที่เท่ากันขึ้นมานะคะ แค่เรากด tab ค่ะ มันก็จะเลื่อนมาอยู่ภายใต้ accounting แล้ว สมมติเป็น finance มันก็สมมติไปนะคะ เปลี่ยนชื่อตรงนี้ สมมติตรงนี้เป็น finance and account ค่ะ แล้วคราวนี้ข้างใต้เนี้ยเราอยากจะเพิ่ม finance กับ account แยกจากกัน แล้วก็ enter ลงไปอีก แล้วก็กด tab อีก account กับ finance นะคะแยกออกจากกัน แล้วเราก็ใส่รูปได้เลย สมมติตรง level CEO นี่ค่ะ เราจะเพิ่มผู้ช่วยมาอีกคนหนึ่ง เราก็สามารถไปที่กล่องนี้นะคะ คลิกขวานะคะ แล้วไปที่ add shape แล้วเราก็ไปที่ add assistant นะคะ เพราะตรงนี้เราต้องการเพิ่มคนที่เป็นเลขา แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ ก็ใส่รูปไปเลย ต่อมาสมมุติเราต้องการเปลี่ยนตรงนี้นะคะ กล่อง Finance and Accounting นะคะ ให้อยู่ under CFO ค่ะ เรามาตรงนี้ก็ได้ คลิกตรงนี้นะคะ เพื่อให้กล่องมันขึ้นมา เราก็ไปที่กล่อง Finance and Account นี่นะคะ เอา cursor มาไว้ข้างหน้านะคะ แล้วกด Tab ค่ะ นี่ค่ะ Finance and Account ก็จะมาอยู่ภายใต้ CFO แล้ว แต่ตรง Account and Finance กลายเป็นเสมอกันกับกล่องนี้ เราก็ไปที่ Accounting ค่ะ เอา cursor ไปข้างหน้าแล้วกด Tab ทีนึงค่ะ นี่ค่ะ Accounting ก็จะมาอยู่ภายใต้ Finance and Account แล้ว ถัดมาตัว Finance ค่ะ เราก็มากด Tab อีกทีนึง เพื่อที่กล่องมันจะได้เลื่อนมาอยู่ภายใต้ Finance and Account นะคะ สมมติเราทำเสร็จแล้วแต่เราไม่ชอบรูปแบบนี้เลย เราอยากจะเปลี่ยนนะคะ เราก็ไปที่ Design ก็ได้ แล้วเราก็จะมีตัว Layout ให้เราเลือกนะคะเราอยากจะเปลี่ยนใหม่ ก็เปลี่ยนได้ สมมุติเราเปลี่ยนเป็นแบบนี้เนาะ เป็นมีรูปขึ้นมาด้วย เสร็จแล้วเราก็มาเซตรูปแบบ เซตสีอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เวลาเปลี่ยนเส้นสีขอบมันก็จะเปลี่ยนตาม สมมติเราอยากได้แบบนี้เลือกไป คราวนี้ใน Excel เราไม่อยากให้มันโชว์เส้น ข้างหลังเนี่ยเราจะใส่สีพื้นเอาก็ได้หรือเอา grid line ออกก็ได้ที่ View แล้วก็ติ๊กตรง grid line ไป เพื่อไม่ให้เห็นเส้น หรือเราจะใส่สีข้างในก็ได้ไปที่ Format แล้วก็ Shape Fill เราก็ใส่สีตามใจชอบได้เลย ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการสร้างผังองค์กรด้วย Excel นะคะลองเอาไปใช้งานกันดูนะคะขอบคุณมากค่ะ